เด้อ
จ้ะ
นมัสการครับอาจารย์ครับผม
นมัสการค่ะ
เจริญพรเนาะเจริญพรโยมที่บุญพารวยเนาะกับทีมงานเนาะ
ครับผม
โอ้ย มื้อนี้ก็ส่งเมื่อยๆอยู่ดิ
โอ้ มีหยังคือเมื่อยคนมาหลายบ่อาจารย์
โอ้คนมาหลายมื้อนี้คนมาหลาย
เอ้าพอแล้วกับมื้อนี้มื้อสงกรานต์มื้ออาจารย์นัดเนาะ
แม่นอยู่ดอก
มื้ออาจารย์นัดว่าสวดใหญ่
จ้ะ คนก็เลยมาหลายเนาะ
ครับผม
นั่นล่ะ
แต่ว่าอันนั้นก็บ่สำคัญเท่ามื้อนี้ผมว่าสิมาเอาแปดอรหันต์อาจารย์เฮ็ดไว้ท่าไปครับ
ห้วย แปดอรหันต์นี่เฮ็ดไว้เด้อลิ
เฮ็ดไว้แล้ว
เฮ็ดไว้แล้ว
คือว่ามีตัวฟันพร้อม
ฟันพร้อม
สายวิ่งนี่เม็ดเดียวนี่ให้ว่าสวัสดีครับเลย
เม็ดเดียวเลยจบเลย
หมดเม็ดเดียวจบเลย
จ้ะ
โอ้ย ให้ว่าเทียนเทียนทั้งหลายดีไปเลยจน
จ้ะ
เนาะอาจารย์
ให้เม็ดเดียวเลยจ้ะ
มื้อนี้คือว่าคนเข้ามาหลายร้อยจังไดค่อยสวดแล้วอาจารย์
เอ่อก็ โอ้ก็สวดบ่ได้เซาจักเทื่อแล้ว ตั้งแต่เช้า
สวดแล้วทุกคนบ่มื้อนี้
แล้วซุคนแล้วก็เปิดโชคเปิดลาภให้เขาเจ้านำเบิกทรัพย์เบิกทุกคนพร้อม
ทุกคนพร้อม โอ้ยเก่งขนาด อาจารย์ ผู้เพิ่นโทรมาน่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นมาบ่ทัน เอ่อเพิ่นลางคนก็กำลังบินข้ามประเทศมาลางคนก็ อ่าวันสงกรานต์นี่เพิ่นพาลูกพาเต้าไปเที่ยวไปหยังซังกัน
อืม
อ่า เพิ่นนัดเป็นมื้อรุ่นจังซี้ เฮาสิ
ขอเป็นวันที่สิบห้าได้บ่ เพราะว่าวันที่สิบสี่ยากเดะ
วันที่สิบสี่อาจารย์ยากบ่
เพราะว่าสิได้ไปหด อั่น กระดูกหดหยังซี้นะ
โอ้ไปส่งส่งดูก
มันเป็นไป อืมสงดูกมันเป็นประเพณีหมู่บ้านจั่งซี้นะ
ครับผม
เราต้องเฮ็ดเพราะว่าเราอยู่กินนำเพิ่นเนาะ
ครับผม
อ่าขอมื้อหนึ่งเนาะ
ครับผม
เอา
ตกลงว่า มีมื้อสุดอ่ามีมื้อเปิดดวงใหญ่อีกมื้อหนึงก็คือวันที่สิบหกหรือสิบห้าอาจารย์
ห้วยเอาสิบห้าโลดแหล้ว
สิบห้า
สิบหก
เพราะว่า
สิบหกนี่เลขออกเดะ
โอ้สิบหกเลขออกเปิดเอาโชคเอาชัยเลย
เอาสิบ จ้าเอาสิบห้าเลยแล้วก็สิบหกนี่บ่ต้องมาเด้อ อืม
เปิดทรัพย์เก่าตั้งแต่พุ่นเลยแม่นบ่
โอ้ยเบิกใช้เลยจ้า
เบิกทรัพย์เก่ามาใส่เลยเปิดดวงพร้อมเรียบร้อย
แม่น ก็บอกเพิ่นจั่งซั้นล่ะก็เปิดให้เพิ่นจั่งซั้นล่ะมื้อนี้ก็ได้ก็บอกเพิ่นผู้ลางคนก็ว่าโอ้ย
ครับ
จั่งใดน้ออาจารย์น้อว่าซั้นนี่ การเงินเงินอิหยังก็คือซื้อเลขคือเสียดซ้ายเสียดขวาแท้ว่าซั้นเพิ่นว่า
โอ้สุยมันต่ออาจารย์
เออ สุยหน้าสุยหลังว่าซั้นก็เออบัดนี้ต่อไปก็สิบ่สุยแล้วล่ะเด้อว่าซั้น
อืม
เฮ็ดไปแล้วนี่ให้เรามีความเชื่อนำแล้วก็ให้เราคะลำนำแหน่จั่งซี้นะ
ครับ อืมเอ้าเปิดดวงไปแล้วมีแนวคารำพร้อมบ่อาจารย์
อ่า โอ้ก็มีคะลำแหล้วเนาะ
โอ้คารำหยังแหน่อาจารย์
ก็ห้ามกินของงานศพ
กินของงานศพบ่ได้
จ้าก็อย่าไปเหี่ยวใส่น้ำจั่งซี้นะ
เอ้า เขาเทียบผู้ผู้เขาเจ้าถือมาแต่เฮียนงานศพจังซี่เขาเจ้าถือมาเฮียนมาซ่านสิเฮาสิรู้ได้จั่งใดว่ามาแต่งานศพบ่งานศพมาฮอดนี่กำลังหิวๆซ้วยโลดเดะดึกโลดเดะอาจารย์
อืมเอาจั่งซี้คันศพตกป่าแล้วนี่ก็จั่งกินกันจั่งทานกัน
หมายถึงว่ากินอยู่ในเรือนงานจั่งซี้บ่อาจารย์
โอ้ในเรือนงานนี่กินบ่ได้เดะแม่นสิออกมากินเต็นท์ก็กินบ่ได้เดะ
โอ้ อื
นะ
มๆๆๆๆความหมายคือห้ามนี่คือห้ามบ่ให้กินในเรือนงาน
จ้า
หมายถึงว่าศพคาเรือนอยู่ห้ามกินแต่ว่าคันศพออกออกตกป่าไปแล้วก็คือกินได้
โอ้ยกินเลยห่อได้พร้อม
อ๋อแซ่บพร้อม
แซ่บ <laughs> นั่นล่ะ
อืม
แต่ว่าอั่นผ้าป่านี่เราก็เฮ็ดคือเก่าหั้นล่ะเด้อ
ผ้าป่าน่ะ
จ้า
ผ้าป่ากองละบาทโอ้เมื่อมื้อนี้น่ะก็เป็นมื้อทอดยอดคือเก่า
จ้า ทอดยอดคือเก่า
แต่ว่าก็มื้อวันที่สิบห้าหรือว่ามื้อใดต่อไปก็ผู้ใดสะดวกมื้อใดก็เข้ามานะคันอยากอนุโมทนาสร้างศาลาปฏิบัติธรรมนำก็ได้เนาะ
จ้า จ้า
ก็เข้ามาได้คือเก่า
ก็เข้ามาได้คือเก่าหั้นล่ะ
หมายถึงผ้าป่ากองละบาทที่บ่อาจารย์นี่ครับผม
แม่นผ้าป่ากองละบาทก็เข้ามาได้คือเก่า
อืม
เพราะว่าเราก็เก็บไว้ซื้อเหล็กหั้นนะซื้อเหล็กซื้อขางตัวซื้อหลังคานำ
หลังคา
เขาเอิ้นหยังว่าแผ่นหยังเกาะ
แผ่นเมทัลชีต
ซีดๆเออแม่นซีดๆนี่ล่ะเว้าบ่เป็นนำเขานะ
ครับผม
อืม
เมทัลชีตว่าซั่นเพิ่นว่าบัดนี้คือเห็นแนวใหม่แปลกหน้าแปลกตามาเรื่อยเนาะอาจารย์สิงโตบ่อาจารย์นั่นเป็นสีทองๆนั่นแม่นหยังอาจารย์นี่
โอ้นี่หว่า
สิงโตบ่นี่ครับนี่หยัง
อันพอสู้ซก
โอ้พอสู้ซกเอาสร้างมาเถอะดีแนวใดบัดนี้อาจารย์มาบูชานำแหน่เปียง
โอ้ สู้ซกนี่เรื่องขอเรื่องค้าขายนี่แน่นอนเดะเจรจาก็แน่นอนเดะสู้ซกนี่
โอ้สิแม่นอยู่สิแม่นอยู่ผมไปเห็นอ่าลางร้านร้านใหญ่ๆเขาเจ้าน่ะ
จ้า
พวกเขาเจ้าเปิดซุปปงซุปเปอร์พวกอ่านั่นน่ะเห็นเขาเจ้าตั้งสู้ซกไว้เอ๊ะเขาเจ้าคือบูชาสู้ซกคือแปลกดีแต่ว่าอย่างผมว่าน่ะ
โอ้สม สมัยแต่กี้เนาะสมัยแต่พระเวสสันดรเนาะ
พระเวสสันดร
อ่าพระเวสสันดรเคยได้ยินบ่
เคยได้ยินอาจารย์
อ่าสู้ซกไปขอลูกเพิ่นมาเป็นคนใช้เนี่ย
โอ้ไปขอไปขอลูกพระเวสสันดรมาเป็นคนใช้
เออ พระเวสสันดรก็คือพระพุทธเจ้านี่แหละ
เออมีหนึ่งเดียวในโลกด้วย
นี่ล่ะที่ขอได้
ที่ขอลูกพระราชาเนี่ย
ได้
นั่น
นั่นล่ะ
เห็นอุ้ยเพิ่นให้ว่ามีดีในตัวสู้ซกก็ได้
ว้ายมีดีหั้นล่ะเนาะแต่ลูกพระราชาก็ยังขอได้เนาะ
บ่ ขอกันหาชาลีเห็นบ่อาจารย์
โอ้ยพู้นแหล้วกันหาชาลีน่ะนี่นะ
โอ
นี่ล่ะสู้ซกนี่ล่ะที่ว่าที่เพิ่นไปขอนะ
้ โอ้เว้าเพิ่นว่าเขาเจ้าก็เลยอ่าเฮ็ดสิ่งนี้ขึ้นมาก็ถือว่าพวกทำมาค้าขายผมก็เคยเห็นอยู่ดอกเขาเจ้าตั้งไว้หน้าร้านไอ้ตั้งไว้เทิงหิ้งพระนี่เขาเจ้าตั้งสู้ซกไว้นี่ขายดิบขายดีเออครับอีกอันหนึงนี่เหลืองๆนี่มันหยังนี่อาจารย์นี่จังซั่น
ว้ายอันนี้มาลุ่มเด้เนี่ย
มาลุ่มมาลุมมาตุ้มนี่บ่เนี่ย
มารุม มารุมมาตุ้ม
นี่โอ้เป็นซี่บ่มาลุ่มมาตุ้มที่เขาเจ้าว่าน่ะ
โอ้ก็เป็นจั่งซี้โอ้ย
ของดีน่ะ
ของดี
ถ้ามาค้าขายนี่สุดยอด
โอ้
มีคนหุ่มคนหอม แต่ว่าเว้าเพิ่นว่าผมเคยได้ยินเขาเจ้าเว้าอยู่เดะ มีอ่าคุณป้าท่านหนึ่งเว้าสู่ฟัง เพิ่นทำเกี่ยวกับอ่างานบริการหมายถึงว่าบริการเพิ่นเฮ็ดงานเกี่ยวกับเปิดร้านนวดร้านหยังจั่งซี้นะ
จ้า
เพิ่นบอกว่าเนี่ยอย่าขาดมารุมมาตุ้ม หรือว่าบ่ว่าสิเป็นทำมาค้าขายขายของคือกันเพิ่นว่า
แม่น
เออ
นี่ๆสอง
ขาดบ่ได้คือกัน
สองอย่างใส่กันนี่คักเลย นี่นี่
มา รุมมาตุ้มเนี่ย
นี่ๆสองอย่างนี่ใส่กันนี่
โอ
อื้ม
ที่แรกเอิ้นคนมาตุ้มมาหุ่มอยู่ผมเข้าใจแล้ว
อา อืม
ที่แรกที่เอิ้นคนมาตุ้มมาหุ่มแม่นบ่ล่ะพอดี
อ่าแม่น
เอิ้นมาหุ่มมาตุ้มไว้คักๆแล้วชู้โซขอทันทีเลย
พอเลย
ขอเลยลังเข้าร้านวุ่นๆบัดนี้
แม่น
เงินน่ะ
แม่นเข้าหากันเลย
โอ้ยจะเป็นคักนี่มันดี
มีรักยมนำก็ดีเดะเนาะ
รักย่อมน่ะ
เออเข้ากัน
โอ้ แต่ว่าเลี้ยวไปทั้งคุณคิดว่าตั้งแต่สมัยเป็นบ่าวแล้วอาจารย์เอ้ยคือคือขุนแผนแต่แม่นบ่ครับผม
โอ้ก็ขุนแผนนี่แหล้ว
ฮะ
มีส่ำนี้แล้วขุนแผนน่ะ
โอ้มีอยู่เนี่ยมีอยู่สิบสิบเอ็ด
มี
สิบเอ็ดองค์
มีอยู่ส่ำนี้แล้วไป
ขุนแผนนี่หยังล่ะอาจารย์นี่คือมีขุนแผน
ได้มา นี่ว่าเนี่ย
ขุนแผนหยัง
ห้วย ขุนแผนนี่บ่ ห้วยขุนแผนนี่ขุนแผนเมตตามหานิยมนี่น่ะ ตัวนี้
ขุนแผนเมตตามหานิยม คือเมื่ออาจารย์ว่าว่าอันนั้นบ่ ขุนแผนเรียกอ่า ขุนแผนเบิกทรัพย์บ่แม่นบ่
ขุนแผนเบิกทรัพย์
ลักทรงจังซี่นี่เขาเจ้าเอิ้นขุนแผนเบิกทรัพย์
จ้า
แม่นบ่อาจารย์
แม่นแม่นแม่น
เมตตามหานิยมเรียกทรัพย์เบิกทรัพย์ตัวนี้
แต่ว่าก็
อืม
ไปได้มาแต่วัดเก่านี่นี่เนี่ย นี่นี่ขุนแผน
ออกจากกุพุ่นตัวนี้อาจารย์
โอ้ยออกจากคุหั่นล่ะวัดเก่ามีส่ำนี้แล้วเบิดแล้วก็เบิดโลด อืม
โอ้ย สร้างเป็นตัวเนาะ สิบ่ไปจมอยู่เบิดคืนบ่เนาะคาถาบัดนี้คือสิจักไล่ตัวเนาะบัดนี้บูชาไปนี่เนาะ โอ้แนวอื่นก็บ่มีแนวแนวใหม่ดอกเนาะเบี้ยแก้ก็ดีเนาะอาจารย์เนาะ
อืมเบี้ยแก้ก็ดีสามกษัตริย์ก็ดี
ครับ
สาลิกาก็ดี
นวด
อืม
แคล้วคลาดปลอดภัย
จ้า
สามมงคลสามอย่างเนาะจังสามกษัตริย์นี่เนาะอาจารย์เนาะ
จ้า นี่ล่ะ
สาริกาล็อกเก็ตก็สวย
จ้า
อืมเบี้ยแก้ก็คักแต่ว่าว่าเพิ่นว่านวดสาริกาคนจองหลายหลายเว้าซื่อซะอาจารย์ อนุญาตบาดคำหลายๆแต่คนจองหลายหลายอาจารย์ก็บ่เฮ็ดให้จักเที่ย เนี่ยบัวบางใบหมู่นี่หาแถวหมู่นี่เขาเจ้าจองหลายหลายคันได้มาน่ะฟ้าวโทรบอกแม่เด้อแม่สิโอนเงินให้ป้าแป๊บ ว่าซั่นว่าถ้าอาจารย์เฮ็ดแล้วนะว่าซั่น
อืม
มาหายามใดอาจารย์ก็ว่าโอ้ยบ่มีเวลาเฮ็ดเพิ่นว่า
จ้า
ก็เลยบ่ทันนั่นแต่ว่ามื้อนี้คือสิได้อยู่เนาะอาจารย์เนาะ
ห้วยได้ตั่วเพราะว่าญาติโยมเพิ่นเมือเบิดแล้วก็สิมีเวลาเฮ็ดให้อยู่
อืม ครับผม
อืม
ตะกรุดอริยทรัพย์ยังบ่ล่ะอาจารย์
ยังตั่ว
กินบ่เบิดน่ะ
กินบ่เบิดยัง
กินไม่หมดอริยทรัพย์แต่ว่าน้องแมวได้มาสองอันอีกบ่อาจารย์ครับผม
นั่นน้องแมวสองอันนั่นล่ะ
อื เอาได้แล้วเด้อบัดนี้ของครับพ่อพี่น้องท่านใดก็ได้เอ่อ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจวัตถุมงคลของอาจารย์วัดป่าก็ได้เอ่อที่สั่งจองไว้แต่โดนยังบ่ได้ว่าซั่นอาจารย์มีให้แล้วบัดนี้พ่อพี่น้องสิได้แล้วบัดนี้มีแนวใหม่เข้ามาก็คือชูชกเออเทพแห่งการขอวันต่อไปต้องวางซั่นเลยขอหยังบ่บ่ได้เนี่ยถ้ามีชูชกขอได้โลดบ่ว่าสิเป็นขอเงินขอทองนำผัวขอบ่ได้บ่ขอฝืดบ่
ขอได้ อืม
เนาะ
แม่น
เออผัวก็บ่ให้เงินจักเที่ยบ่นี่มีชูชกให้ให้โลด
โอ้ยให้
ว่าแต่ย่างไก่เอาเงินไปโลดโจกกระเป๋าโดยหลายโลดผัวก็ได้ยังบ่ขออยู่เออจะมันดีชูชกก็ได้เออจังเมียฝรั่งจังแต่วันนี้มันเป็นจังซี่บัดนี้อาจารย์อ่าพระบวชใหม่
อืม
ที่เพิ่นบวชนำอาจารย์ที่เขาเจ้ามาซอยบวชนะนะที่ เอฟ ซี เฮามาซอยบวชเพิ่นน่ะ
จ้ะ
เพิ่นเว้าสู่ผมฟังมากระซิบผมว่าฝันเห็นอาจารย์สามคืนแล้ว
อืม
อยู่อยู่นำกันบ่เคยฝันจักเที่ยฝันเห็นอาจารย์สามคืนแล้วเราว่า
อืม
ตั้งแต่อาจารย์ปล่อยเลขมาหลังคืนนั้นมาฝันสามคืนฝันเกี่ยวกับอาจารย์นี่แหละฝันเห็นแต่อาจารย์ว่าซั่น
จ้ะ แสดงว่าเลขเข้าแล้วเนาะ
ก็อันนี้ก็ผู้ขาก็บ่ฟันธงดอกจักสิเข้าบ่เข้าแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นว่าจั่งซั้น
อืม อืม
ใจบุญก็ฝันนี่ฝันเกี่ยวอาจารย์สองคืนติดว่าซั่นเอ้าข่อยเป็นหยังข่อยคือฝันเกี่ยวกับอาจารย์สองคืนติดแล้วที่มันเลขอาจารย์ที่เข้าบ่ข่อยฝันเกี่ยวไผเป็นเลขเข้าแล้วที่ว่าซั่นนั่นน่ะ
อืม สาธุให้มันเข้าแหน่เนาะ
โอ้ยให้เข้าให้ได้เฮ็ดได้สร้างอาจารย์เนาะ
พอได้เฮ็ดได้สร้าง พอได้มุงหลังคา
ครับผม
ก็ยังดีเดะเนาะซื้อเหล็กซื้อขางเติมกันไปจั่งซี้นะ
ครับผม ครับผมมีอีกหลายอย่างหลายแนวที่สิได้เว้าพื้นว่าแนวเร่งด่วนที่สุดก็คือเสากับหลังคาตอนนี้เนาะอาจารย์
แม่นเพราะว่าย้านฝนมา
ครับผม
ปัญหาคันฝนมาแล้วย้านเหล็กมันเข้าสนิม
ครับผม
อืมคันเฮ็ดหลังคาแล้วคันเฮ็ดโครงแล้วก็อยากมุงเดะบัดนี้มุงแล้วก็สำบายใจเดะบัดนี้
ครับผมโอ้ยมุงแล้วก็แล้วเนาะ
สำบายใจ
ครับผมเพื่อนกระเทศแล้วเนาะมุงแล้วอยู่ได้โลดที่ทั้งใน
จ้ะพื้นก็เทแล้ว
ครับผมกุฏินี่เอาไว้สำคัญเฮ็ดศาลาสำคัญเนาะอาจารย์แต่ว่าคันมีเจ้าภาพก็อยากเฮ็ดหลังละ
เอา
สองหมื่นห้าพัน นี่ก็สิอนุโมทนาก็บ่ว่ากัน
บ่ว่ากัน
อ่าอ่ามาสร้างแล้วก็เอาชื่อเสียงเรียงนามบริจาคให้ไผหรือว่าอ่าอุทิศให้ไผก็ค่อยมาติดเอาเอาชื่อเอาเสียงเจ้าของมาติดเอาเนาะ
อืม แต่ว่าห้องน้ำพระมีสิบกว่าห้องน้ำมีอยู่สามห้อง
พระสิบสามรูปสิบสี่รูปมีห้องน้ำอยู่สามห้อง
จ้ะ สามห้อง
หมายความว่าอยากอาจารย์อยากเฮ็ดห้องน้ำนำ
อยากเฮ็ดเฮ็ดเสริมให้เพิ่นนำจั่งซี้นะ
มันสิตกห้องเท่าไหร่ล่ะครับอาจารย์ครับ
โอ้ห้องน้ำนี่ ก็บ่มั่นใจเด้อห้องน้ำสิบ่หมื่นห้าสองหมื่นนี่บ่
อืมห้อง
ได้บ่ประมาณนี้ล่ะเพราะว่ามันได้ฉาบได้นั่นนำเด้
ห้อง โอ้ห้องน้ำประมาณหมื่นห้าสองหมื่นว่าติ
อืมเพราะว่ามันได้
ครับ
หมื่นห้าก็สิบ่แล้วบ่
อืมอ่าบัดนี้วกกลับคืนมาหม้องหม้องผมสนใจซะก่อนบัดนี้อาจารย์ว่าเพิ่นขุนแผนนี่ดีแนวใดอาจารย์ลองเว้าสู่ฟังหน่อย
โอ้ย
ขุนแผนน่ะ
คันว่าขุนแผนแล้วเนาะ
เว้าสู่เอฟ ซี เฮาฟังได้ดีแนวใดทำมาค้าขายดีบ่โชคลาภมีบ่
โอ้ย
เงินทองดีบ่จั่งซี้นะ
ดีหั้นแหล้วเงินทองก็ดีเพราะว่าขุนแผนนี่เพิ่นเป็นฟังแต่ว่าเป็นท่านขุนเนาะแต่กี้ก็ได้เนาะ
ครับผม
เพิ่นก็เก่งนำอะนะเก่งพร้อมเด้
เก่งวิชาอาคมสมัยตะกี้เนาะ
โอ้เก่งวิชาอาคมนำแล้วก็มีใจเมตตาซื่อสัตย์กับนายพร้อมเด้เนี่ย
อืมขุนแผน
ขุนแผน
ครับ
อีกอย่างหนึ่งไปทางใดมีแต่คนฮักเด้บัด
ขุนแผนน่ะ
โอ้ย
มีแต่คนหุ่มคนหอม
นั่นน่ะ
แต่มักแต่ชื่อรุ่นนี่แหละนี่ขุนแผนเบิกทรัพย์นี่ล่ะ
นี่ล่ะ
โอ้ยรุ่นเบิกทรัพย์มาคักแน่แท้กับตะกรุดเหลือเท่านี้บ่ครับอาจารย์ตะกรุด
โอ้ย โอ้ยเหลือเท่านี้แล้วตะกรุดนี่
ตะกรุด
เหลือบ่กี่ดอกเลยนะ
ครับผมตะกรุดสามกษัตริย์น่ะเนาะ
จ้า
โอ้เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาหลายโอ้ยเอาไปใช้แล้วดีเด้อว่าซั่นแคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางขึ้นรถลงเรือนี่นี่ดีคักเออว่าแต่แขนแอวย่างไปไสว่าซั่นมีแต่คนอยากยิ้มใส่
แต่ว่าคันแขนแล้วนี่คันเอามาข้างซ้ายนี่คนเมตตาเดะ
เอามาข้างซ้ายเอาต้องมีข้างแขนพร้อมบ่อาจารย์
แม่นคันเป็นข้างหลังนี่มหาอุดเดะ
โอ้คันเอาไปไว้ทั้งหลังเป็นมหาอุด
อือแม่นบ่แม่นบ่แม่นบ่อือ
โอ
คันไว้ข้างซ้ายนี่มหานิยม
้ โอ้ตะกรุดเนี่ย
แม่น
เอาทั้งสามกษัตริย์ที่เป็นบักหลอดเนี่ยเอามาไว้ข้างซ้ายนี่เป็นมหานิยมโลด
แม่น แม่นครับเป็นมหานิยม
เอาไปไว้ทั้งหลายเป็นมหาอุดเป็นมหาตัน
แม่นครับ แม่น
ถ้าไว้ทั้งขวาดิอาจารย์
ไว้ทางขวาห้วยไว้ทางขวานี่เป็นหยังฮึไว้ทางขวาเนี่ยสู้ตาย
อย่าให้เว้าเว้าเพิ่นเรื่องทั้งขวาอาจารย์เพิ่นบ่อยากเว้าอาว่ามึงอึ้งอยู่แปลว่ามีที่เด็ดอยู่หม้องนี้บ่สามารถสิเปิดเผยได้ล้วนต่อไปอ่าเบิ่งเอาโลดอาจารย์บ่กล้าเปิดเผยละไปอ่าลองเอาไปใช้เองถึงจะรู้อ่าต้องใช้ด้วยตัวคุณเองพูดแล้วล่ะความหมายเนาะ
แม่น จ้า
เอาเลขตัวเลขตัวเบอร์ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับฝากฮอด เอฟ ซี เด้อผู้ใจบุญทุนท่านอ่าอยากเฮ็ดประปากองระบาดน้ำอาจารย์นะครับสร้างศาลาปฏิบัติธรรมมุ่งหลังคาอ่าเทเสาแล้วก็มุ่งหลังคานะครับผมสร้างบุญสร้างกุศลนำกันแล้วก็ฝากไปฮอดไปถึงสำหรับผู้ที่อ่าที่เขามาเปิดดวงนะครับที่ผู้ที่เขามาบ่ทันวันที่สิบสามอาจารย์ก็สิมีเปิดดวงใหญ่ให้ในวันที่สิบห้าอีกรอบก่อนที่จะไปรับโชควันที่สิบหกก่อนที่เดินทางกลับไปทางกรุงเทพมหานครว่าผู้ใดมาตั้งแต่กรุงเทพมหานครนี่อ่าวันที่สิบสามข้าพาลูกไปเที่ยวไปเรียนอยู่เนี่ยอ่าเอาละ
วันนี้สิบหกก็เอาค่ารถกลับบ้านซะเนาะ
ครับผมวันที่สิบห้ามาเปิดดวงรับโชครับชัยอ่ารับ
อืมกลับแล้ว จ้า
อันนั้นเก่าเนาะ
จ้า
เออรับทรัพย์เก่าตั้งแต่ชาติปางใดพู้นละ
รับทรัพย์เก่าแม่นเราเก็บไว้เนาะบ่พากันเบิกออกมาใช้จักเทื่อ
เก็บไว้
เก็บไว้โดน
มันแม่นอีหลีบ่อาจารย์กันพูดถึงว่าทรัพย์สินตั้งแต่ชาติปางก่อนอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพ่อพี่น้อง
โอ้ย
ทรัพย์สินตั้งแต่ชาติปางก่อนเนี่ยที่เฮาเก็บสะสมไว้ตั้งแต่ชาติใดภพใด คันเฮาว่ามาเปิดดวงเนี่ย คันเฮาว่ามาเปิดดวงเปิดโชคเปิดชัยเปิดมงคลชีวิตเนี่ย ทรัพย์สินนั่นก็บ่สามารถที่เอามาใช้ได้
โอ้ยเบิกใช้บ่ได้แล้วเนาะ
ต้องมาเปิดมาเบิกกันบ่อาจารย์
แม่นต้องมาเบิก
อืม
ผู้เฒ่าเพิ่นก็เว้าแต่ใดว่าต้องเบิกต้องเบิกใช้ต้องขอใช้เดะ
ทรัพย์เก่าน่ะเนาะทรัพย์สินเก่า
ทรัพย์เก่าเราน่ะ แม่นคันเราอยู่ซื่อซื่อก็อยู่ซื่อซื่อจั่งซี้ล่ะ
อืมซื้อก็ซื้อลงไปเลขติ
แม่นซื้อก็ซื้อลงไป
อืมคันบ่มาเปิดเอาไปใช้
จ้า
ซ้ำใส่ก่อนไว้แล้วเนาะอาจารย์คันบ่เปิดประตูก็เข้าไปบ่ได้ที่ในห้อง
จ้า แม่นผู้ลางคนก็โอ้ยเลขมันสิเอาไปพกใส่กระเป๋าซื่อซื่อก็มีเนาะ
ครับผม
ถ่ายไปอย่างดีก็ยังลืมนะอืมจั่งซั้นดอก
ครับผมนั่น เลขน่ะที่ให้ให้ตรงๆมันเป็นซั่น
แม่น แม่น
เนาะอาจารย์
จ้า
เอาวันนี้ก็สิรบกวนอาจารย์ซ้ำนี่ล่ะครับผมจังไดก็ เฮ็ดจังไดล่ะมื้อใดอาจารย์สิฟันล่ะครับผม
ฟันบ่
ฟัน
ฟันวันที่สิบห้าเด้
วันที่สิบห้า
แม่น
อ๋อให้ว่าผู้ใดมาเปิดดวงวันที่สิบห้าเปิดดวงใหญ่อีกรอบรอบสองเนี่ย
แม่น
ให้ว่ามาเมื่อนั้นได้ตัวฟันเน้นๆตัวเดียวโคโลตัวนี้อาจารย์
แม่นโคโลโลดบัดนี้
โอ้ยถามมาลุ้นเบิ่งว่าสิมีเลขตัวใดที่ไปตรงกันกับแปดอรหันต์บ่เนาะอาจารย์เนาะ
จ้า
เออคันตรงกับแปดอรหันต์นี่ทื่นรถ
แม่นมี
เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่รถเนาะอาจารย์
นี่มีหกนี่มีหกแปด นี่เห็นบ่หก
โอ
อืม้
อะบัดนี้รบกวนอาจารย์ซ้ำนี่นะครับว่าสิล่าหลายเที่ยแล้วแต่ว่าก็คือจังสิถามอยู่บ่เซาอ่ะขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผมครับ
อ่า สาธุสาธุสาธุ
ขอบคุณค่ะ